สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่อง
นะครับเขาจะไปร้องเรียนเงินที่สร้างองค์ปู่บริจิตรนะครับคำว่าช่อโกงเนี่ย
พอลล่ามาแล้วและพอลล่ามาแล้วจ้า Channel นะคะ
ครับแล้วผมจะไล่ทีละแผลฟัง นะครับคำว่าช่อโกงคือคุณเปิดรับบริจาค
ฟังสุเทพคุยข่าวนะคะ
นะครับว่าจะสร้างองค์ปู่แต่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยแหละคือช่อโกงนะครับอันนี้คุณลุงสร้างไหมลุงก็สร้าง นะครับนะแล้วสร้างแล้วเงินที่เอามาสร้างเนี่ยนะครับก็มีการย้ายองค์ปู่มันก็อยู่ในการสร้างนะครับการย้ายก็คืออยู่ในการสร้างตามหลักกฎหมายที่ผมเข้าใจเนี่ยนะครับที่ผมเข้าใจเนี่ยนะครับนะครับการย้ายก็ถือว่านะครับสร้างการเอามาบำรุงรักษาซ่อมแซมสร้างเสร็จก็ต้องมีการซ่อมแซมมีการบำรุงค่าน้ำค่าไฟที่อยู่ในกระบวนการสร้างหมดใช่ไหมพี่ขนองจันทาใช่ไหมครับเขาตีความหมายมันถูกเลยสิครับ ผมบอกแล้วนะครับคุณจะเอาสลิปอะไรล่ะครับ คุณจะเอาสลิปมาร้องอะไร นะครับนะครับสลิปนะครับคุณจะมาร้องตอนทำไมตอนแรกๆตอนที่ศาลตัดสินคุณถึงไม่ร้องแล้ว นะครับผมถามหน่อยนะครับในเมื่อศาลตัดสินเสร็จแล้วก็คือจบแล้วศาลสั่งแล้วว่าเป็นของลุงแล้วคุณจะเอาสลิปมาทำแปะอะไร นะครับจริงๆลุงนะครับนะลุงเขาไม่ให้คุณก็ได้แต่ลุงก็บอกว่าใครอยากจะเอาสลิปมาก็จะคืนให้ใครไม่พอใจก็จะคืนตังค์ให้ครับจริงๆลุงไม่ต้องคืนให้ก็ได้ ครับเพราะอะไรเพราะศาลตัดสินแล้วมันเป็นของลุง นะครับตอนแรกทำไมมึงไม่ร้องเรียนเรานะครับตอนที่อยู่ในคดีอยู่ในศาลน่ะทำไมมึงไม่ร้องเรียนล่ะว่าเป็นของพวกมึง นะครับใช่ไหมครับศาลตัดสินแล้วว่าเป็นของลุงนะครับคุณจะเอาไป มันเอาไปไม่ได้มันทำไม่ได้นะครับคุณจะไปฟ้องร้องอีกตอนหลังเนี่ยศาลตัดสินแล้วเป็นเด็ดขาดแล้ว นะครับคุณจะเอาไปทำใหม่ได้ยังไงสวัสดีเจ๊ติ๋มสวัสดีครับนะครับเลอะเทอะ นะครับและที่เลอะเทอะคือตอนนั้นคุณก็นะครับมีพี่อัจฉริยะนะครับเขามาร้องเรียนนะครับเขามาร้องเรียนนะครับเรื่องการฟอกเงินนะครับของวัดคุณก็ไปเป็นทนายแก้ต่างให้กับเขา ให้กับวัด นะครับคุณก็ย่อมรู้ดีนะครับข้อมูลต่างๆที่เขาเคยปรึกษากับคุณนะครับแต่คุณมาทำอย่างนี้มันหมายคุยว่ายังไง นะครับคุณต้องโอ้โหมันน่าเกลียด ผมจะบอกให้นะครับผมบอกว่าพอได้แล้วนะครับนะครับหาว่านะครับมีการเปิดรับบริจาคสร้างพญานาคจะทำเป็นแลนด์มาร์คลุงก็จะทำเป็นแลนด์มาร์คไหม ผมถามหน่อยสินะครับพูดแล้วโมโหของขึ้นนะครับนะ สวัสดีพี่จังงามมั่นคงสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับพี่น้ำซอทรายพี่ดวงดาวนปโมนะครับถามหน่อยสินะครับ ถามหน่อยสินะครับสวัสดีพี่ขนองจันทานะครับใช่ไหมพี่ขนองจันทาใช่ไหมครับนะถามพวกมึงหน่อยสิเขาไปทำแลนด์มาร์คไปเนี่ยทำแลนด์มาร์ค เอาไปไว้ในที่ดินส่วนตัวอ้าวไม่ไว้ที่ดินส่วนตัวจะไว้บนหัวพ่อโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอนะครับเอาไปไว้ในที่ดินของป่าสงวนก็ลุกป่านะครับเขาก็ต้องเอาออกไปไว้ที่ดินส่วนตัวสิ นะครับไม่งั้นจะไปไว้ บนหัวโคตรพ่อโคตรแม่ <laughs> ถามได้นะครับใช่ไหมครับผมพูดถูกไหม ลุงเขาบอกแล้วนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยมีใครจะเอาไหม นะครับมีวัดไหนจะเอาไหมก็มารื้อเอาเองนะครับลุงสองจิตสองใจว่าจะทุบดีไหม นะครับลุงสองจิตสองใจว่าจะทุบดีไหม นะครับลุงนะครับนะครับถามวัดต่างๆว่ามีวัดไหนจะเอาไหมเอาอยากได้อยู่แต่พอให้ไปรื้อเอาเองเนี่ยไม่มีใครอยากได้ ครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ นะไม่มีใครอยากได้นะครับเพราะว่าไม่มีใครคิดว่ามันจะรื้อถอนได้อันนี้ต้องให้เครดิตช่างตั้มด้วยนะครับสวัสดีครับพี่สุกัญญา อันนี้ต้องให้เครดิตช่างตั้มด้วยนะครับนะใช่ไหมพี่รัตนาจันซ่า นะครับเขาก็บอกอยู่นะครับไอ้เรื่องสลิปเนี่ยนะครับนะทำไมคุณไม่ยื่นนะครับร้องตั้งแต่ทีแรกล่ะตอนที่นะครับสวัสดีครับนะ เดี๋ยวตั้งแอดมินกัน เจ๊ติ๋มก่อนนะจิ๊บเจ๊ติ๋มสายฟาดก่อน พี่กุศลินมิสสวัสดีครับพี่สุกัญญาเอ็มสวัสดีครับพี่ปานีชัยมงคลสวัสดีครับนะ ครับคือมันเลอะเทอะ นะครับลูกอีกช่างฟ้องทั้งหลายเนี่ยนะครับลูกอีกช่างฟ้องช่างร้องเรียนทั้งหลายเนี่ยสวัสดีครับพี่บียาสวัสดีครับนะครับ เขาว่าร้องเรียนร้องเรียนได้นะครับนะแต่เขาก็มาตรวจสอบมันก็ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรน่าหนักใจหรอกครับนะมันไม่มีอะไรน่าหนักใจเลยนะครับตรงที่สิ่งที่ผมพูดไปแล้วนะครับนะทนายรัฐพลนะครับตอนนั้นก็ให้ที่ให้ปรึกษาแล้วนะครับมันทำอะไรได้นะครับต่างๆนะครับมีการเสียภาษีแล้ว นะครับมีการเสียภาษีมีหลักฐานนะครับต่างๆนะครับนะสำหรับคนที่นะครับนะเอาสลิปเนี่ยนะครับไปร่วมสร้างองค์ปู่เนี่ยลุงก็บอกอยู่ถ้าไม่พอใจก็นะครับเอาสลิปมาจะคืนเงินให้นะครับตอนแรกเนี่ยทำไมคุณไม่ไปร้องเรียนตอนที่มันอยู่ในชั้นศาลเล่า นะครับแล้วทำไมไม่ร้องเรียนนะครับนะพอศาลตัดสินเสร็จนะครับเขาให้รื้อถอนดอกทำไมไม่มีคนแสดงความเป็นเจ้าของ เขาจะได้แบ่งให้ นะครับพี่นะครับพี่บุษบาเสียงเทียนเนี่ยนะครับบอกว่าจะปัดฝุ่นนะครับองค์ปู่ <laughs> จะปัดเอาฝุ่นให้ <laughs> คนไหนบริจาคมาจะปัดฝุ่นคืนให้เขาจะบอกเขาจะให้อยู่ นะครับในตอนนั้นเนี่ยนะครับตอนศาลตัดสินให้รื้อทำไมคุณไม่บอกว่าเป็นของคุณ เขาจะได้ให้คุณมารื้อ ใช่ไหมครับ ผมพูดถูกไหม ตอนที่นะครับตอนที่ศาลตัดสินนะคดีเนี่ยนะครับนะตอนที่ศาลสั่งให้รื้อเนี่ยเขาสั่งให้เจ้าของรื้อมันหมายถึงใครหมายถึงลุง นะครับก็แสดงว่าเป็นเจ้าของของลุงสิครับ นะแล้วคุณยังจะแถอีกนะครับสวัสดีพี่รัตนาพรสวัสดีครับนะครับ พูดแล้วโมโหนะครับนะทำไมคนพวกนี้แม่งไม่เข้าใจวะ ทำไมแม่งไม่เข้าใจกฎหมายวะจริงๆมันเข้าใจตั้งนานแล้วนะครับนะตอนแรกเนี่ยกลัวหัวหด นะครับไม่กล้าจะเอาสลิปมาแสดงเพราะอะไรเพราะกลัวว่าตัวเองจะมีความผิดด้วย นะครับโยนให้หมด นะครับมีแต่ FC ของลุงเท่านั้นแหละที่เขาอยากจะได้ที่เขาอยากจะเอาไว้ขอบคุณครับพี่ชินดานะครับที่เขาอยากจะเอาองค์ปู่ไว้ฝั่งนู้นแม่งอยากจะให้ทุบ ทุบทุบทุบย้ายแตกเป้อแตกเป้อแต่พอเขาทำได้เนี่ยแม่งเสือกอยากจะได้ นะครับแม่งเสือกอยากจะได้ไม่เห็นแก่ตัว จะบอกให้ นะครับใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับหลานย่าสวัสดีครับนะครับ หรือมันจะเถียงครับสวัสดีครับพี่สิริพรนะครับนะ พูดแล้วโมโหของขึ้น บางคนนี่แม่งเอ้ยนะครับนะ สวัสดีครับนะพี่ปันนีเลิศหนิมสวัสดีครับนะ ครับเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมพวกมึง เข้าใจยากกันวะนะครับนะบอกว่าเห็นไหมเห็นไหมพอมีการบริจาคเกิดขึ้นนะครับนะมันเป็นการฉ้อโกงฉ้อโกงคือถ้าเกิดเขาเปิดบัญชีขึ้นมาเขาบอกว่าเขาจะไปทำพญานาคแล้วเขาไม่ทำเขาเอาเงินไปซื้อที่ซื้อทางอย่างนี้ใช่ นะครับนะแต่นี่นะครับนะเขาเปิดขึ้นมาเขาก็สร้างไหมสร้างแล้วใช่ไหมนะครับต่อไปเงินที่เหลือเขาก็เอามาซ่อมแซมบำรุงรักษามีการเคลื่อนย้ายออกมันก็อยู่ในวัตถุประสงค์ในการสร้างองค์ปู่อยู่แล้ว นะครับอยู่ไหมอยู่ไหมการเคลื่อนย้ายองค์ปู่ออกเนี่ยมันก็อยู่ในวัตถุประสงค์ของการเคลื่อนย้ายเขาไม่ได้ทุบทิ้งแล้วเขาไม่ได้ทุบองค์ปู่ทิ้งแล้วเงินที่เหลือเนี่ยนะครับเอาไปทำอย่างอื่นไม่ใช่นะครับนะใช่ไหมครับตีความหมายหน่อยสิครับ นะผมจะบอกให้ถ้า ลุงนะครับนะสร้างองค์ปู่เสร็จปุ๊บนะครับศาลให้ทุบปุ๊บแล้วเงินที่เหลือเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นนี่ผิดวัตถุประสงค์แน่นอน นะครับแต่เขาก็เอาเงินที่เหลือเนี่ยมาการขนย้ายมาแล้วก็มาสร้างย้ายมาไว้ที่นะครับที่ของตัวเองมีการนะครับซ่อมบำรุงดูแลรักษามีการเชื่อมองค์ปู่นะครับให้เหมือนกันใช่ไหมครับที่ใช่ไหมเจ๊ติ๋มใช่ไหมครับมันอยู่ในการสร้างองค์ปู่อยู่แล้วมันอยู่ในวัตถุประสงค์อยู่แล้วมันไม่ได้ไปทำนอกเหนือวัตถุประสงค์เลย นะครับแล้วคุณบอกว่านะครับเมื่อก่อนอยู่ในที่ป่าสงวนตอนนี้คุณบอกว่าคุณจะเอาไปเป็นแลนด์มาร์คคุณบอกคุณจะเอาให้องค์ปู่เอาไปเป็นแลนด์มาร์คใช่ไหมครับ แล้วลุงพลเอาไปเป็นแลนด์มาร์คไหมอยู่ในวัตถุประสงค์ไหมก็เอาไปเป็นแลนด์มาร์คแล้วคุณบอกว่านะครับเอาองค์ปู่ไปไว้ในที่ของตัวเองอ้าว ไม่ไว้ในที่ของตัวเองมันจะให้อยู่ในที่ไหนล่ะที่สปก.ก็โดนนะครับที่ป่าสงวนก็โดนมึงก็คิดได้เนาะ นะครับเอาไปไว้บนหัวพ่อมึง <laughs> มันหนักหัวพ่อหัวแม่มึงเหรอนะครับหนักหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ นะครับนะใช่ไหมครับนะผมโมโหได้เลยนี่นะครับอธิบายยังไงแม่งก็ไม่เข้าใจ นะครับนะมึงไม่เขาไว้ที่ตัวเองเขาจะไว้ที่ในป่าสงวนแม่งก็ผิดอีก นะครับเอาไปไว้ที่สปกแม่งก็ผิดอีกร้องเรียนอีกนะครับเอาไว้ที่ของตัวเองแม่งก็ร้องเรียนอีก อะไรของพวกมึงวะ กูไม่เข้าใจจริงๆ เอาไปดูสินะครับนะบริจาคเงินเสร็จบอกจะให้เป็นแลนด์มาร์คเสือกเอาไปไว้ในที่ของตัวเองเฉยเลยดูที่มันพูด ดูซิมันพูด อ้าวไม่ไว้ในที่ของตัวเองมึงไว้ที่มันก็โดนเขาจับอีกสิไอ้ห่า นะครับไอ้ห่าลาก นะครับนะก็จะบอกให้ ขนาดผมยังเข้าใจเลยพี่ นะครับขนาดผมยังเข้าใจเลยลุงก็ทำถูกแล้ว ควรจบได้แล้วนะครับแล้วพญานาคเนี่ยควรจบได้แล้ว นะครับขนาดผมเรียนแค่ป.4 นะครับป.4 ม.3ผมจบม.3ผมยังเข้าใจขนาดนี้เลยเนี่ยไม่จบตั้งนะครับเป็นถึงทนายไม่เข้าใจอ่ะ นะครับนะใช่ไหมครับโอ้โหเอ้ยนะครับนะ สวัสดีครับบ่าวเฟิร์สสวัสดีครับนะครับ ไอ้หิวะตะกลาก ไอ้หาลากนี่แหละ ไอ้หิวะตะกโลก สวัสดีครับนะครับนะสวัสดีครับพี่สมจิตชื่นใจสวัสดีครับทุกท่านนะครับพี่มาลีใช่ไหมครับ ฟังนะจะอธิบายให้ฟังพี่มันควรจบตั้งแต่นานแล้ววินะครับนะทำไมคุณไม่ยื่นตั้งแต่แรกนะครับทำไมคุณไม่ยื่นตั้งแต่แรก ครับตั้งแต่เขาจะย้ายเนี่ยทำไมไม่แสดงความอยากเป็นเจ้าของ ทำไมคุณไม่อยากแสดงความเป็นเจ้าของนะครับนะฟังนะครับ ถ้านะครับลุงเนี่ยทุบพญานาคออกแล้วเอาเงินที่เหลือไปใช้อย่างอื่นเนี่ยนะครับถือว่ามันผิดวัตถุประสงค์ไหมอันนี้ถือว่าผิดวัตถุประสงค์ นะครับถือว่าผิดวัตถุประสงค์นะครับแต่นี่ลุงทำการย้ายออกนะครับซึ่งย้ายออก ลุงก็บอกอยู่นะมีการระดมทุน มีการระดมทุน เพื่อสร้างองค์ปู่ นะครับมีการระดมทุนเพื่อสร้างองค์ปู่ เสร็จแล้วลุงก็บอกว่าจะเอาให้เป็นแลนด์มาร์คนะครับนะแล้วลุงก็ให้เป็นทุกวันนี้เป็นแลนด์มาร์คไหมเป็นแลนด์มาร์ค เมื่อสร้างเกิดขึ้นนะครับสร้างบนที่ป่าสงวนเนี่ยนะครับมันทำให้ผิดกฎหมายนะครับสวัสดีพี่สมรสวัสดีครับนะมันทำให้ผิดกฎหมายนะครับสวัสดีพี่ลุยส์บ้านนานะครับลุยส์สตอรี่สวัสดีครับนะครับเขาก็เลยต้องย้ายองค์ปู่ออกมาอยู่ในที่ของตัวเอง นะครับเอาไว้ในที่สปกก็ผิดกฎหมายอีก นะครับก็เลยต้องมาซื้อโฉนด นะครับนะใช่ไหมครับ ก็ไปที่ของตัวเองมันจะได้ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ทำแลนด์มาร์คนะครับอยู่ในวัตถุประสงค์ทุกอย่างเลย นะครับนะการที่นะครับนะสวัสดีพี่เมษาสวัสดีครับนะครับ การที่นะครับนะองค์ปู่นะครับนะครับย้ายมาเนี่ยนะครับนะเอาค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็อยู่ในการสร้างเหมือนกันนะครับเพราะสร้างในที่เดิมเนี่ยมันผิดกฎหมายศาลเขาให้รื้อถอนนะครับลุงพลบอกแล้วนะครับไปถามแล้วว่ามีใครจะเอาไหมนะครับไม่มีคนจะเอาเลยนะครับนะเพราะอะไรทีแรกอยากได้ไหมมีอยากได้วัดอยากได้นะครับแต่ถ้าให้รื้อเนี่ยวัดไม่เอาง่ายๆคือเขาไม่มีปัญญาจะเลยจะย้ายนะครับค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับไม่มีคนอยากจะย้ายนะครับสร้างใหม่ดีกว่านะครับเขาคิดอย่างนี้นะครับใช่ไหมครับสร้างใหม่ดีกว่าแต่ลุงเนี่ยนะครับลุงการที่ลุงจะสร้างใหม่ไหมลุงไม่เอานะครับลุงเพราะคิดว่าลุงมันคือแรงศรัทธาของ FC นะครับลุงเก็บเอาหมดนะครับเศษอิฐเศษปูนเศษหินเศษทรายนะครับลุงเก็บเอาทั้งหมดทั้งมวลนะครับเอามาไว้นี่เอามาไว้อยู่ที่เดิมที่ใหม่เนี่ยครับลุงเก็บมาครับเพราะอะไรนะครับจริงๆเนี่ยลุงก็ทุบไปตั้งนานแล้วแต่ลุงนะครับนะลุงอยากจะนะครับนะมันเป็นแรงศรัทธาที่ FC ฝั่งลุงเนี่ยเขาก็บริจาคเหมือนกันนะครับเขาบริจาคเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ของพวกมึงนะครับของพวกมึงมันส่วนน้อยนะครับส่วนที่เขาบริจาคส่วนเยอะที่ฝั่งลุงเนี่ยนะครับนะใช่ไหมครับนะตอนแรกถ้ามึงไม่มีความเชื่อนะครับบริจาคทำไมถามหน่อยสิแล้วถามสั้นๆคำถามสั้นๆเนี้ยถ้ามึงไม่มีความเชื่อนะครับในองค์ปู่แล้วมึงบริจาคทำไมวะเขาไม่ได้บังคับใครนะเว้ยเฮ้ยนะครับถ้ามึงไม่มีความเชื่อไม่มีความศรัทธาแล้วมึงบริจาคให้เขาทำไมมันไม่ใช่คดีเกี่ยวกับคดีน้องมันเป็นคดีเกี่ยวกับคดีของนะครับป่าสงวนซึ่งลุงจะทำก่อนหน้านี้กูถามมึงหน่อยสิถ้ามึงไม่มีความเชื่อมึงความศรัทธาแล้วมึงบริจาคให้เขาทำไมแล้วมึงบริจาคให้เขาแล้วมึงเอาสลิปมาโจมตีเขาเนี่ยมึงทำเพื่ออะไรไม่อายเขาเหรอมันจะได้บุญไหมนะนะครับผมเชื่อว่าคนที่ให้ไปทุกคนเนี่ยมีความเชื่อมีความศรัทธาถึงให้นะครับแล้วคนที่เอาสลิปออกมาเนี่ยมันคืออะไรผมถามอยู่ดิอิจฉาเขาเหรอนะครับมาแล้วสุเทพล่ะผมไม่ได้บริจาคผมไม่มีเงินเมื่อก่อนเนี่ยผมตกงานผมไม่มีเงินผมเลยไม่ได้ให้นะครับผมก็บอกอยู่แต่ผมทำตั้งแต่ผมทำคลิปนู่นนะครับสวัสดีครับ 1,100 ท่านนะครับนะครับใช่ไหมครับนะแล้วคุณให้ไปเนี่ยนั่นแสดงว่าพวกคุณศรัทธานะครับนั่นคุณศรัทธานะด้วยเหตุนี้ลุงเขาเลยไม่ทุบนะครับลุงเขาเลยไม่ทุบ นะครับลุงเขาเลยต้องการจะย้ายซึ่งใช้ค่าใช้จ่ายปริมาณมาก นะครับมันไม่ใช่มีแต่คนพวกคุณนะที่บริจาคแล้วไปร้องเรียนเขาเนี่ยคือผมจะถามหน่อยผมถามพวกมึงหน่อยเฮ้ยมึงให้เขาไปทำไมวะทีแรก ฮะมึงบริจาคให้เขาไปทำไมแล้วมึงจะเนี่ยนะครับแล้วตอนแรกทำไมไม่บอกตัวร้องต่อศาลล่ะ นะครับทำไมคุณไม่ร้องต่อศาลว่านะครับนะการที่สร้างเนี่ยลูกป่าลุงได้คดีเนี่ยนะครับลุงได้คดีเนี่ยลูกป่าเนี่ยครับคุณไม่ร้องต่อศาลว่าผมก็มีส่วนผิดนะผมให้เงินเขาสร้าง ครับทำไมมึงไม่ร้องเรียนตั้งแต่แรกล่ะ ครับมึงรอให้ศาลตัดสินก่อนเนี่ยนะครับนะแล้วจะถามหน่อยสินะครับแล้วถ้าเกิดศาลตัดสินนะครับนะว่าลุงมีความผิดให้จำคุกมึงจะไปจำคุกกับลุงไหม อันนี้มันคือการเห็นแก่ตัวการเห็นแก่ได้ นะครับแล้ววันที่เขาย้ายเนี่ยนะครับก็มีแต่คนรอสมน้ำหน้าเขา นะครับโอ้ถ้าล้มมาร้ายแตกโป้แตกโป้นี่หัวล่อกันสนั่นหวั่นไหวทำคอนเทนต์กันสนั่นหวั่นไหวกูอยากกินปลาเก๋าปลาเก๋าสดๆนะครับแล้วโดนตีก็เลยป้าจำได้ไหมจำได้ไหมมีแต่คนคอยจะสมน้ำหน้าเขา แต่พอเขาทำได้แทนที่จะชมเขาแม่งกลับดิ้น นะครับแม่งกลับดิ้น โอ้โคตรเลวเลยพวกมึงเนี่ย โคตรเห็นแก่ตัวเลยนะครับแม่งเสือกอยากจะได้ บางคนบอกให้ลุงทุบซะสร้างใหม่จบไม่จบหรอกครับมันก็หาเรื่องอยู่นั่นแหละ คนพวกนี้เนี่ยนะครับนะครับไม่จบตอนนั้นลุงทุบนะครับแล้วก็สร้างใหม่เนี่ยนะครับนะครับไม่จบหรอกไอ้นี่เขาย้ายมาได้แล้วมึงฟังนะครับฟังนะครับสวัสดีครับลุงคุณโก้สวัสดีครับนะ สวัสดีครับพี่สิริเพชรมนินทร์สวัสดีครับนะ ไอ้นี้เขาย้ายมาแล้วนะครับเขาย้ายมาแล้ว นะครับเขาตั้งตงานนะครับสวยมีความสวยงามองค์ปู่มีความสวยงามปู่ย่าเขียวนะครับนะครับมีความงดงามสวยงามทำแลนด์มาร์คจะเกิดประโยชน์มากมายนะครับให้กับชาวสกลนครนะครับให้กับชาวจำปาดงนะครับผลประโยชน์นะครับที่จะได้มานะครับเป็นเศรษฐกิจวิไลเขาย้ายมาได้แล้วเขาตั้งแล้ว นะครับนะแล้วพวกมึงจะมาร้องเรียนอะไรตอนนี้ นะครับจะมาร้องเรียนอะไรตอนนี้เพื่ออะไร นะครับใช่ไหมครับ นะไม่ให้เขาตั้งในที่ส่วนตัวมันจะไปตั้งที่ไหนเรา นะครับก็ตั้งที่เดิมเนี่ยมันก็โดนกฎหมายอยู่นะ นะครับมึงก็มาสร้างใหม่ดิ <laughs> มึงก็แท้จริงมึงก็สร้างใหม่ดิ นะครับแล้วมึงไม่โดนเหมือนลุงนี่โดนเนี่ย ใช่ไหมครับคิดได้ยังไงนะครับนะครับเอาพญานาคไปตั้งที่ส่วนมึงไม่ตั้งที่ส่วนตัวมึงไปตั้งไหนวะ <laughs> ก็เดิมทีนะครับนะเดิมทีเขาก็จะตั้งบนที่ส่วนตัวเขาอยู่แล้วมึงฟังกูนะครับมึงฟังกูนะเดิมทีเขาจะสร้างองค์ปู่เป็นแลนด์มาร์คบนที่ส่วนตัวเขาอยู่แล้วแต่เขาไม่รู้ว่ามันเป็นที่ป่าสงวน นะครับเขาไม่รู้ตรงนั้นว่ามันเป็นที่ป่าสงวนมันมีความผิดครับเขาคิดว่าเป็นที่เขานั่นแหละ นะครับแต่พอมีความผิดขึ้นมาเขาก็เลยย้ายเขาก็เลยไปซื้อที่เอามาอยู่ในที่ส่วนตัวจากที่ส่วนตัวเอามาอยู่ในที่ส่วนตัวมันผิดตรงไหนวะ <laughs> กูไม่เข้าใจพวกมึงเลยตรรกะของพวกมึงแม่งป่วยเว้ย <laughs> มึงต้องไปรักษาหาหมอเลยเว้ยนะ <laughs> จริงๆลุงเขาคิดว่าที่ตรงนั้นน่ะนะครับนำมันเป็นที่ส่วนตัวอยู่แล้ว นะครับเขาไม่ได้รู้หรอกว่าเป็นที่ป่าสงวนนะเขาไม่รู้หรอกนะครับเขาเลยสู้ด้วยเจตนานะครับเขาแค่คิดว่าเป็นที่เขานั่นแหละ นะครับเขาก็เลยสร้างตั้งแต่ที่แรกเนี่ยใช่ไหมครับใช่ไหมครับนะ ทีนี้มันมีความผิดขึ้นมากลายเป็นลุกป่าขึ้นมาเนี่ยนะครับศาลเขาให้รื้อถอนออกนะครับเขาก็ต้องเอาตรงไว้ที่ส่วนตัวเหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับนะก็มันก็เหมือนเดิมนะครับจากที่ส่วนตัวแต่เขาไม่รู้ว่าเป็นที่ป่าสงวนไงพอมีความผิดขึ้นมาปั๊บพอมีความผิดขึ้นมาปั๊บศาลให้รื้อถอนเขาก็รื้อถอนออกรื้อถอนออกก็มาไว้ที่ส่วนตัวเหมือนเดิมจากที่ส่วนตัวเอามาไว้ที่ส่วนตัวครับนะก็เหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับแต่เพียงแค่ทำให้เป็นแลนด์มาร์คเหมือนเดิมไม่ได้หลอกลวง FC แต่อย่างใด นะครับเพราะตอนแรกๆคนที่นะครับนะคนที่ให้เงินไปเขาก็คิดว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของลุง นะครับเขาคิดว่าเป็นที่ของลุงใช่ไหมครับ นะถ้าคุณไม่ได้คิดเป็นที่ของลุงเอาแล้วมึงสนับสนุนให้มีการลุกป่านี่หว่า นะครับนะใช่ไหมครับมึงก็โดนเนี่ย นะครับคนที่บริจาคเงินให้ไปก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของลุงก็เลยบริจาคให้ไป นะครับก็คิดอย่างนี้อยู่แล้วถ้าเกิดคุณรู้ว่าตรงนั้นมันเป็นที่ป่าสงวนแล้วคุณบริจาคเงินให้ไปเนี่ยคุณสนับสนุนให้เขาลุกป่านี่หว่าเพราะเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ ครับคุณไปกลายเป็นจำเลยที่หนึ่งเลยนะ ครับนะใช่ไหมครับผมบอกผมพูดถูกไหม นะครับนะอู้นะครับนะครับสุเทพเอาค้อนเหล็กทุบหัวทุบหัวไม่ได้หรอกดิ <laughs> ไอ้หมิงมันทำให้โลกร้อนนะจะบอกให้นะครับทำให้โลกร้อนไงสุเทพเอ้า ไปเรียกแสงอาทิตย์ส่องมากระทบ <laughs> มันจะเกิดอาทิตย์สองดวงปรากฏการณ์อาทิตย์สองดวงมีดวงอาทิตย์สองดวงเกิดขึ้นนะครับมันทำให้โลกร้อนนะครับนะ ต้องเรียกมันในทำให้โลกร้อน นะครับนะ <laughs> พี่ดาวิดสวัสดีครับนะ <laughs> โอ้ ผมพูดแล้วผมโมโหแล้วผมของขึ้นแล้วผมแสบคอหมดแล้วเนี่ยแสบคอหมดแล้วเนี่ยนะครับนะ ทนายประกาศแล้วนะครับ จัดให้แน่นอน FC ทุกคนอย่าใจร้อนปล่อยให้มันไปก่อนนะครับนะ ผมพูดผมบอกไปแล้วพี่นะครับนะเอาตามคิดของผมความคิดของผมเนี่ย ลุงเขาไม่ทำผิดตรงไหนเลยนะครับเงินที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับ เขาก็เอามาสร้างต่อ มาสร้างองค์ปู่ต่อ ถามว่านะครับ เงินเนี่ยมาเอาค่าเงินเนี่ยมาเป็นค่าขนย้ายลูกบอกองค์ปู่เนี่ยมันอยู่ในวัตถุประสงค์มันก็อยู่นะครับ มันก็มีการสร้างต่อเพราะว่าตอนนั้นมันสร้างยังไม่เสร็จนะครับ มันสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมครับนะมันสร้างองค์ปู่ยังไม่เสร็จนะครับเขาก็เอามีการขนย้าย ก็เอาเงินตรงนี้นะครับ เอาไปอยู่ในการขนย้ายได้ไหมได้นะครับ ไม่ผิดหรอกนะครับเขาไม่ได้ไปทำอย่างอื่นนะครับ อยู่ในวัตถุในการ